เอาละก็กลับกล่าวซีรีส์กันด้วยนะฮะเราก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะวันนี้เราอยู่ในกันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด โลกแห่งเวทมนต์และบอสในสามโลกกันนะครับในภาคสองเด้อ เย้ โอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ก็ในวันนี้ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หกแล้วนะฮะสำหรับใน ซีรีส์นี้นะฮะก็เป็น อี พี ที่หกแล้ว อ่า ก็ ก็ในก็ใน part นี้ก็ วันนี้เรามีภารกิจในการที่จะทำนะฮะก็จะมีภารกิจอยู่ ก็ประมาณสองสามอย่างนะฮะในในใน อี พี นี้เนาะ ภารกิจแรกนะฮะผมคิดว่าเราอาจจะต้องไป ไป อาจจะได้ไปนี้ก็ได้อ่า Stronghold เออ เราอาจจะได้ไป Stronghold ก็ได้นะฮะใน อี พี นี้อืม เพราะว่า ในใน Stronghold มันจะมีดาบดาบอันหนึ่งเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ดาบดิ ก็เคยพูดเอาไว้แล้วใน อี พี ที่แล้วนะว่า ว่ามันจะมี item อยู่อันหนึ่งนะไม่ดิมันจะมีหน้าไม้อ่ามันจะมีหน้าไม้อยู่อันหนึ่งที่ ที่เป็นหน้าไม้ที่ผมอยากอยากได้มากนะฮะสำหรับ ใน Stronghold นะฮะก็หน้าไม้นี้จะหาได้จากการที่ผมฆ่าพวกไอ ไอ โจรอืมโจรใน Stronghold แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าฆ่าโจรอันเนี้ยมันจะ drop หรือเปล่า เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันจะ drop ไหม เพื่อความตอนแรกว่าจะลองตีแหละแต่มันอาจจะนานอ่ะเลยไปหาที่ Stronghold น่าจะดีกว่า แล้วก็สำหรับใน part นี้เออสำหรับในเสียงใน part นี้ก็ผมอาจจะพูดแปลกๆหน่อยนะเพราะว่า ผมเป็นร้อนในอ่ะแล้วแล้วคือแบบ มันเป็นเป็นจุดที่ไม่ควรเป็นอ่ะแบบโอ้โหแม่ง สุดๆแถมแถมเป็น สองสองอันด้วยโอ้โห ก็ ก็นะฮะคนที่เป็นร้อนในก็น่าจะรู้ดีว่ามันทรมานปากตัวเองแบบโคตรๆนะฮะ ก็ผมจะไม่ค่อย ผมก็จะพยายามพูดให้มันดูปกติให้ได้มากที่สุดนะครับนะ โอ้ยิ่งพูดยิ่งไอ้นี่ โอเค ก็ ก็ เอ่อ quest ที่สองที่ผมคิดว่าเราจะทำเลยคือผมจะไปหาคัมภีร์เวทเพิ่มนะฮะหรือคือคัมภีร์นี้ที่ผม ใช้ ใช้เป็นในนี้ไอ้พวก ไอ้คัมภีร์เวทที่เอาไว้ใส่ เวทมนต์นะฮะ ก็เพราะว่าผมจะหาเพิ่มนะเพราะว่าอันเดียวมันไม่พอเพราะว่า อันอันเดียวคืออันนี้ผมว่าผมจะเอาไว้เคลื่อนที่นะฮะแบบไม่สิ ตอนแรกก็จะหาเพิ่มเมื่อจะเอามาอีกอันหนึ่งเอาไว้เคลื่อนที่อีกอันหนึ่งก็เอาไว้แบบใช้สู้อือฮึ เพราะว่าแค่นี้มันไม่พอ เพราะว่าแค่นี้มันก็ใจนี้แล้ว แล้วก็อาจจะได้หา อ๋อ ใช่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  แล้วก็หาอันนี้ด้วย แล้วก็ภารกิจที่สามของผม ผมอาจจะหานี่นะนี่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  อันนี้ผมไปหามาเจอ เจอ เจอที่ไหนนะ ลืมอ่ะ น่าจะใน ใน Nether มั้ง ถ้าไม่ใช่ใน Nether ก็แถวแถวนี่แหละ เพราะว่าผมได้ไปทำการไปตรง biome หิมะมาเนาะ นี่ ผมก็ไล่เปิด map แบบ อือหือ ก็เยอะอยู่นะ อ่า เอ๊ะ ที่จริงไอ้ตรงนี้ผมเปิดแล้วนะ แต่มันไอ้นี่เฉย มัน map มันอาจจะ bug มันไม่โหลดมั้ง ไม่รู้ เอ๊ะ หรือว่ายัง น่าจะยังแหละ อ้อ แล้วก็ผมก็ได้เจออันนี้ด้วยนะ ไอ ไอมันเป็นอะไรนะ เอ่อ มัน มัน มันเป็นเหมือนนะเนี่ย ไอที่มันจะมี พ่อมดน้ำแข็งอยู่ อ่า ใช่ ที่มันมีพ่อมดน้ำแข็งอยู่ ผมก็ได้ทำการไปจัด จัดการแล้วก็โด้ของมาแล้วนะ ก็ เวทที่ผมได้ก็นี้เลย เวท teleport นะครับ เป็นเวท teleport ความไกลอยู่ที่ประมาณ สิบสาม บล็อกนะ อุ้ย ก็เป็นเวทเคลื่อนที่ดีมาก แล้วผมก็ได้ไป ได้ ได้เจอวิธีในการทำขวดอันนี้มานะ เอ่อ ขวด ขวดเลือด อ่า ขวดเลือดอันนี้นะ ผม ผมได้ไปรู้วิธีทำแบบบังเอิญมานะ ขวดเลือดอันนี้ก็เอาไว้ทำเวทมนต์ประเภทเลือดเนาะ อืม เอาไว้ทำเวทมนต์ประเภทเลือด ก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะฮะว่าไอ้เวทเลือดมันเป็นยังไงเนาะ เอ่อ กระดาษหายไปไหนเนี่ย อ่ะ ค้าใหม่ได้ไหมนะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น เวทมนต์เลือดเนาะ โอ้ ฝนตก ก็เวทมนต์เลือดก็จะมีทำนองนี้เนาะ ก็จะมีเวท อ่ะ เวทเนี่ยโกงมาก แบบเวทนี้ค่อนข้างโกงเลยทุกคน เป็น เป็นเวทที่ค่อนข้างโกงแบบโกงสุดขีดเลย แบบโกงมาก เพราะผมเคยลอง ลอง ลองใช้แล้ว แล้วก็ใน part หนึ่งผมก็น่าจะเคยใช้อยู่มั้ง ไอเวทเนี่ย น่าจะนะ ผมว่าผมก็ ก็ลืมเหมือนกัน เวทนี้เป็นเวทที่โกงมาก เปรียบเสมือนกับเราเปิดโหมดอมตะ สามสิบ วิ อืม หรือก็คือภายใน สามสิบ วิอะ เราจะไม่โดน damage จากทุกอย่างเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเวทที่โกงมาก เพราะว่าเราสามารถเอามาใช้ในการหลบ ใช้ ใช้ในการเอาไปตั้ง ตั้งหลักหรือแบบใช้แบบบวกซึ่งหน้าก็ได้ หรือจะเอาไปใช้ตอนที่ตัวเองใกล้ตายอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเวทที่โกงมากครับ โกงแบบ โกงสุดๆเลย แต่ก็ แต่ก็แลกกับ cooldown สองนาที แล้วก็กิน mana ร้อยสี่สิบ อืม มามานาก็ก็เป็นเวทที่ค่อนข้างโกงนะฮะโกงมากโกงโหดด้วย เราอาจจะต้องไปหานี้เพิ่มนะอ่ะแล้วก็วิธีในการที่จะ craft ไอไอไอไม่ดิไม่ใช่ craft ดิมันประมาณว่าเอาไปแปรรูปซะมากกว่าใช่ มันไม่เชิงกับว่าการ craft ก็วิธีในการที่จะแปรรูปไอ้พวกนี้นะฮะ แบบวิธีนี้ที่จะทำให้ไอ้ไอ้แปรคัมภีร์เป็นไอ้แบบแบบนี้ก็ เราจะต้องใช้อันนี้นะเป็น ขวดเอ่อ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่เรียกว่าโถแล้วกันเนาะเออ เออไอเราเราก็ต้องไป craft โถนี้มาเพราะฉะนั้นผม craft แล้วนะก็โถนี้จะเอาไว้ใช้ในการแลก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 เปลี่ยน ใช่แลกเปลี่ยนเป็นขวดไอ้พวกนี้นะฮะก็ตามระดับของเวทมนต์นะฮะ ก็ก็ถ้าเป็นเวทมนต์ธรรมดา Legendary หรือ Common หรืออะไร blah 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 มันก็จะได้เป็นขวดไอ้พวกนี้มามานะฮะ ขวดนี้ขวดนี้จะได้จากจากระดับของเวทมนต์ที่เราเอาไปแลกเอ้ยมันแลกเอาไปแปรธาตุเอาไปอะไรสักอย่างที่มันเอาไปเอาเอาไปไว้เนี่ยครับ ก็ ก็ ก็ประมาณเนี้ยทุกคนก็เอาไปแลกก็กลายเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่า ก็ ดีนะฮะ ส่วนส่วนถ้าถ้าใครจำได้นะฮะ เมื่อประมาณน่าจะ อี พี ที่แล้วมั้งมั้งนะมั้งนะเพราะว่าผมก็ก็ก็ลืมเหมือนกันเออ ที่ผมได้ได้ได้ทำการไปแลกไม่ดิที่ผมได้ทำการเอา Emerald อ๋อ อืม เออตาย ที่ผมได้เอาที่ผมได้เอา Emerald ไปแลกเวทนี้มานะไอเวทไอนี่แหละไอไอเวทน้ำสองอันน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะไอสองเวทเนี่ยมันน่าจะมีอันใดหนึ่งที่มันเป็นเวทระดับแบบไอ สี สีเหลืองอ่ะแป๊บนึงนะผมดูก่อน ไม่ใช่นี่หรอ ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะไอเวทนี่แหละอ๋อใช่ใช่ เวทนี้ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนนะแต่ก็เราก็ต้อง ไปแลก ถ้าผมจำไม่ผิด มันน่าจะอยู่อ่าน่าน่าจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะมีอีกจุดหนึ่งแล้วก็แล้วก็ตรงตรงนี้นะฮะตรงนี้อีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินทาง ไปเพื่อแลกมันนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่า มันจะหายหรือเปล่า แต่ถ้า อะไรวะนั่นอ่ะอ๋อ แต่ถ้าตามที่ผมคิดเอาไว้น่าจะไม่หายนะน่าจะ <laughs> ไม่รู้อะ แกต้องคิดไว้ก่อนอ่ะฮะก็ส่วนดาบเล่มนี้ไม่ต้องแปลกใจนะฮะมันคือดาบ warp เฉยๆนะฮะเนี่ยก็เนี่ย warp warp ได้ไกลแค่ประมาณสิบบล็อกกว่าๆอาจจะสิบเอ็ดบล็อกนะฮะ ก็อ่ะแล้วก็แล้วก็อธิบายอะไรกันกันมานานแล้วเนาะเนี่ยนานนานนานไหมเออเนาะ เออเราก็อธิบายกันมานานละก็มาเราไปเริ่มคลิปกันได้เลยนะฮะก็อธิบายซะ ยาวเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากการที่เราอันนี้เลยแล้วกันเนาะ เริ่มจาก เอ่ออ่าใช่ใช่เริ่มจากที่ไปขน เอ็น พี ซี มานะเพื่อที่จะ เอา เอ็น พี ซี นั้นมาให้กลายเป็นไอ เอ็น พี ซี ปรุงยาเออ โอเคเราต้องไปค้าไว้นั้นก่อนไอเครื่องปรุงยา หรือคือยังไงคือมาตรงตรง อ๋อทำไมอ่ะ ตีสิเพื่อน จะรอละกัน อ่ะ ในระหว่างที่เรารอ เอ บี ซี ให้มันไปนี้นะให้มันแลกก็ เดี๋ยวเราจะทำการไปที่ ไม่สิ เดี๋ยวเราต้องตัดไม้ใช่ เพื่อเอาเอเมอรัล มา เยอะๆ โอเคน่าจะได้แค่นี้แหละมั้ง โอเค แล้วนี่เอ้ยดีดีดีเอ้ยลืมเลย อยู่ตรงนี้อ่าฮะ เอา ใช้ทองแร่อย่างนั้นเหรอ สิบสองลูกพอดีเป๊ะเป๊ะเลยนี่ โอเค ตอนนี้เครื่องในการไปตองโฮเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ต่อไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันกลางคืนแล้วนี่ เอ่อ ต่อไปเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวเราไปเอาขวดเวทก่อนแล้วกันเนาะ อืม เพราะว่าเราต้องใช้ขวด เพราะเราต้องต้องใช้คัมภีร์เวท ค่อนข้างที่จะเยอะ เอ่อ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราแลกอันนี้เลยเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วก็ส่วนวิธีในการทำนะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ ก็โดยโดยการข้างในต้องมีน้ำก่อนนะฮะ มีน้ำน้ำได้มาจากการที่เราเอาไอ้ขวดนี้ไปเทใส่อันนี้เนาะ อืม ใช่ ก็คือไปตักน้ำแล้วก็มากดคลิกขวาใส่ตรงนี้ แล้วก็วิธีในการทำก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ถือคัมภีร์เวทอะไรก็ได้ครับ เนี่ยของผมเป็นอันนี้เนาะ กดคลิกขวาที่โถมันปุ๊บแล้วก็รอ <laughs> แค่นั้นแหละ รอเลย มันกำลังสลายเวทเดี๋ยวอ๋อทำไมทำไมมันหายอ่ะอ๋อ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 เออใช่ลืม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 ผมลืมไปได้ยังไงเนี่ย ชิบหายแล้วแม่งเสียเวทฟรี ลืมเลยลืมเลย เอ่อวิธีในการค้าเวทหนึ่งเลยนะ วิธีในการอันนี้มันก็มีวิธีของมันด้วยเนี่ย มันมันคือลืมไปว่ามันมีโอกาสห้าสิบห้าสิบนะฮะ ที่จะไม่ได้เป็นคัมภีร์อันนั้นนั้น อืม ก็ห้าสิบห้าสิบเนี่ย ได้คัมภีร์โง่ๆมาเลยเฮ้ย อย่างอ่ะ อย่างไอเวทนี้ เวทนี้เป็นเวทอัญเชิญนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ทุบเลย เอ้ยเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวไปตักน้ำให้ครบก่อนดีกว่าโอเค ก็ห้าสิบห้าสิบ เฮ้ย อันนี้ ไม่รู้ อ่า เป็นสีม่วงจริงๆด้วย ห้าสิบห้าสิบ เดี๋ยวเราเอา Ender Pearl มาใช้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเหลือ เหลือ อัน เดี๋ยวนะ ถ้าเราใช้เวทเนี่ย เราจะได้ กันตายมา เก้าสิบ เอ้ย ยี่สิบเก้า วินาที แล้วเนี่ย ทำอะไรได้ เหมือนเป็นเวท ซัมมอนอะไรบาง เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไม่รู้ คิดไปเอง น่าสนใจดี เราเอามาเลย นี่อยากรู้อยากเห็นไม่รู้ เดี๋ยวเอาเวทอันไหนออกดี งั้นเอา เอาเวทอันนี้แหละออกแล้วกันเนาะ เอ้ย งั้นเราไปลองเทสเวทเลยดีกว่านะทุกคน เอ่อ เย็ด ค้างคาว เอา เอ้ย ไปไปไหนดิเฮ้ย นี่เออ เนี่ย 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 เออ เนี่ย เนี่ย เออ เย็ดเข้ เมื่อ เมื่อ เมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย เวทนี่มันข้อเสียคือ เลือดมันน้อย คือมันเบาบาง ใช่ มันเบาบางนะฮะ อันนี้คือเสีย อ่าฮะ อ่ะ บักเลย เออ เสียเวทฟรีเลย ไม่ใช่ดิ โอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราตัดไปเลย งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เราไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยละกันนะฮะ แล้วก็ โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมได้มาถึงแล้วนะ แถมผมโชคดีด้วย มันเกิดสองตัว อือตอนแรกคือมันเกิดแค่ตัว ตัวเดียวไง เฮ้ย ตอนนี้เบิ้ลอ่ะ เฮ้ย โชคดีจังเนี่ย โคตรโชคดีเลย ไหน แถวๆนี้มีอีกไหม น่าจะมีแค่ แค่ แค่นี้แหละ แล้วก็รอ รอมาตรงนี้ อ่าฮะ ยัง อันนี้ไง ได้ละ อืม มีแต่เวทอันนี้เหรอ เอ้ยเดี๋ยวมันมันแพงขึ้นเหรอ เออว่ะ มันมันแพงขึ้น It's the so sad เลย อ่ะเดี๋ยวนะผมได้เอานี้มาเอ้ยเอามาอยู่โอเค เดี๋ยวเราทำการมาแลกดูเลยแล้วกันนะว่าไอ้สามเวทนี้มันคือเวทอะไรนะฮะ โอเค เวทอันแรก เฮ้ยเวทนี่เหรอ เฮ้ยดีอยู่ เอา อ๋อ เวทอันนี้นี่เอง จะโซแซดเลย อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร เราแลกไอเวทพวกนี้มาเพื่อที่จะเอามาแปรรูปเลยแล้วกันฮะ อืม แต่ก็ ไม่เป็นไรอย่างอย่างอย่างน้อยไอเวทนี้ก็ ยังมีประโยชน์อยู่โอเค โอเคต่อไป เดินทางไปตรงนี้นะฮะต่อไปเราต้องเดินทางไปตรงนี้ โอเคเพราะฉะนั้น <laughs> ตัดไปเลยดีกว่าเนาะ แม่ มาผิดที่ซะได้เรา อ้าวชิบหายแล้วกดผิด โอ้โอ้ กดผิดชิบหายชิบหายชิบหาย กดกด skill ผิดโอ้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  โอ้มันไล่เวทอะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ดิเฟกนี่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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ย นี่ <laughs> warp หนี เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันลอยอีกแล้ว แม่งเอ้ยกดผิดชิบหายแล้วตัวแรกฉัน โอเค น่าจะหายโกรธเราแล้วแหละมั้ง โอเคทุกคนคือ เอ่อหลังจากนี้จะผมจะทำการตัดไปที่ตอนที่ไปสตองโฮเลยนะฮะ พอดีว่าไอช่วงไอช่วงที่ผมตัดออกคือ เอ่อผมลืมเปิดไมค์นะฮะ ก็ทำให้ผมนั่งพูดคนเดียวนะฮะ คือเอาง่ายๆคลิปมันไม่มีเสียงในช่วงไอตอนหลังจากที่ ผม ตัดตัดไอตอนที่ไปแลกคัมภีร์ปุ๊บแล้วก็ตัดยาวเลยนะฮะ ผมจะผมจะทำการตัดยาวไป จนถึงซองโฮเลยนะฮะ พอดีว่าในช่วงนั้นคือเสียงหายนะฮะ ก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> ลืมลืมเปิดไมค์ อี เอฟ เค นานเกินนะฮะ ก็ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำการตัดไปตอนนั้นเลยนะฮะ ก็ รับชมคลิปให้สนุกนะครับ เอ้า โอเค แปลว่า การันตีแล้วว่าอยู่ตรงแถวๆนี้ เดี๋ยวเราลงไปกันเลยดีกว่า โอ้โห อยู่อย่างนี้เลยเออ จริงจังไม่จริงโจ้ เย็ดเค ใครวะ ไม่รู้ เออคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะไหนดูดิมีเวทไหนใช้ได้ใช้ได้บ้าง เออ โห โคตรโง่อะเวทโจมตีไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเค แล้วก็ ต่อลงข้างล่าง อ้าวยังจะมีอีกเหรอ อ่ะตาย อ๋ออ่ะกงสปอเอ้ยกงสปอมอนเตอร์ อืมฮึ โอเค โอ้ยแหลกเว้ย ปิดดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ตีแป๊บเดียวได้เลย อื้อหือ เจ๋ง ผมไม่ตี ตีแค่ครั้งเดียวอ่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ โอเค ถือว่าค่อนข้างมีอะไรให้เราสำรวจค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราทำการมาเปิดประตูเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ย สิ่งที่คุ้นเคย ต้องเก็บของวันนี้ก่อน แล้วก็ธนูมาตรงนี้ โอเค ก็สำหรับใน part นี้ก็จะมีเพียงแค่นี้เลยละกันนะฮะนะ อืม ส่วนสมุดเวทผมผมคิดว่า อ่า ผมตีไม่ drop อ่า ใช่ผมผมคิดว่าที่บ้านผมมันไม่ไม่ไม่มี แต่ว่าผมมาไปเช็คดูอีกที เอ้า มันมันเสือกมีไงเนี่ย อันเนี้ย แบบเสือกมีแบบบังเอิญด้วย คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีไงอืมก็ ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปแนวนี้แนวเอาชีวิตรอดแนวอะไรประมาณนี้ก็ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe หรือกดแชร์ด้วยนะฮะนั้นแล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้สำหรับใครที่เป็นคนคนดูใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับนะก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า หรืออาจจะเป็นไลฟ์หน้าก็ได้เนาะเออก็ไปแล้วนะอืม see you โอ้ยอัดตั้งนานเนี่ยทรมานคนตัดจริงๆเลย